วันนี้เราได้มาอยู่กับเจ้าเหมียว ORA Good Cat นะคะ พลาดไม่ได้ที่จะต้องจับน้องมารีวิวกันสักหน่อยสำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้รุ่น Minor Change Thailand มีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้าง เรามาดูที่ค่าตัวกันก่อนเลยค่ะ รุ่นเริ่มต้นเขาคือรุ่น Pro นั่นเองค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Ultra ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นสุดท้าย จี ที ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทดลองขับรุ่น Ultra นั่นเองนะคะ เราไปดูกันว่าเขาจะขับสนุกขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่โครงสร้างภายนอกกันก่อนนะคะสำหรับภายนอกนะคะ ก็ยังคง character เดิมและเอกลักษณ์ของเจ้าเหมียว ORA Good Cat ไว้อยู่ ในส่วนของภายในค่ะ เป็นสีเบจตัดคู่กับสีเขียวนะคะ และหลังคา panoramic sunroof แบบไฟฟ้า หน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอแสดงผลมัลติมีเดียเพื่อควบคุมฟังก์ชันต่างๆในรถขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วค่ะ และได้เพิ่มกำลังไฟของ Wireless Charger ขึ้นมาจาก สิบ วัตต์ คราวนี้เป็น ห้าสิบ วัตต์แล้วนะคะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ ในเรื่องของเบาะนวดไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่ด้วยค่ะ สบายมากขับขี่ระยะยาว มาต่อที่สมรรถนะนะคะ เห็นน้องเขาตัวเล็กๆ น่ารักแบบนี้ รอบนี้เขาอัปเกรดแบตเตอรี่แล้วนะคะ เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตค่ะ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวค่ะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งค่ะ ในเรื่องของโหมดการขับขี่ค่ะ เขาให้มาถึง ห้า โหมดเลยนะคะ Normal Eco Sport Auto และ Eco Plus ค่ะ และในรุ่น ORA Good Cat สองพันยี่สิบสี่ คันนี้นะคะ เขาได้มีการอัปเกรดฟังก์ชันการใช้งานค่ะ นั่นก็คือ วี ทู แอล หรือการจ่ายไฟไปใช้ภายนอกค่ะ จำนวน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือ สามพันสามร้อย วัตต์เลยนะคะ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาปิ้งย่าง พัดลมไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งกีตาร์สายดนตรีนี่ต่อกีตาร์เล่นกลางเขาใหญ่ได้เลยนะคะสำหรับระบบเกียร์ค่ะ เขาได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ จากเดิมทีเขาจะเป็นมือหมุนอยู่ตรงคอนโซลกลางนะคะ คราวนี้เขาได้ปรับเปลี่ยนมาอยู่ที่ก้านขวาหลังพวงมาลัยเรียบร้อยแล้ว ใช้สะดวกมาก ใช้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ จากภาพรวมของเจ้าเหมียว ORA Good Cat ที่ภายนอกดูสวยน่ารักมีสไตล์ และสมรรถนะก็ดีเยี่ยมเช่นเดียวกัน กับรถพลังงานไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ให้มาครบจัดเต็ม รับรองว่าการเดินทางในเจ้า ORA Good Cat จะต้องเป็นการเดินทางที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ หากคุณอยากจะมาลองทดลองขับ เพื่อได้รู้ว่าสมรรถนะเจ้าเหมียวคันนี้มันทำได้ดีขนาดไหน มาทดลองขับด้วยตัวคุณเองค่ะ ที่ Great Wall Motor อมรรัชดา มีแอมชมพู่และแอมท่านอื่นรอให้บริการและคำแนะนำที่ดีอยู่ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ